สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมสวนป้าเขียวนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนจะชมบอนสีป้าเขียวเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูการวิธีการผสมดินก่อนนะคะท่านผู้ชมจ๋า ท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะนี่คือเป็นดินนะคะ ดินที่ป้าเขียวเตรียมไว้ให้ FC ดูนะคะท่านผู้ชม ซึ่งว่าเราก็จะมาผสมเดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้ใบมะขามค่ะท่านผู้ชมใบมะขามหรือใบช้ำฉาก็ได้นะคะ ป้าเขียวเทลงไปเลย เทใส่ดินไปเลยนี่นะคะท่านผู้ชมเทแบบนี้เลยนะคะ เทเยอะๆเลยแล้วก็เก็บฝักถ้ามีฝักเราก็เก็บฝักออกแล้วก็ขาวรวมกันเลยใช่ไหมป้าเขียว
จ้ะ
ขาวให้มันเข้ากันก่อนเนาะหรือว่าจะใส่ผง
ใส่ผงดีกว่า
ยาฆ่าปูเนาะผงไม่ใช่เราเรียกผงเป็นยาฆ่าปูนะคะ
ค่ะ
FC นี่นะคะ เราก็โรยไปแบบนี้เลยนะคะ ถามว่ายาฆ่าปูฆ่า แก้อะไรป้าแมวก็คือ แก้อะไรป้าเขียว
พวกแมลงเพลี้ย
พวก แมลงเพลี้ยนะคะท่านผู้ชม ตัว ไรตัวเล็กๆตัวน้อยๆนะ
มดปลวกได้ทุกอย่าง
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะและอีกอย่างหนึ่งวันนี้ก็มี
แมลงในดิน
อีกอันนึง ก็คือเป็นปูนขาว ปูนขาวจะฆ่าเชื้อรานะคะ FC ป้าเขียวก็ผสมปูนขาว กับยาฆ่าปูรวมไปในนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
คือว่าไม่ต้องมาแยกแล้วคือป้าเขียวก็ปนไปเลย ก็คือขาวรวมกันประมาณขนาดนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋า
ถ้าใครไม่มียาฆ่าปูขายก็ใช้ปูนขาวแทนก็ได้นะ
ใช้ปูนขาวก็ได้ก็คือมันเป็น
อืม
ฆ่าเชื้อราแต่ว่าท่านใดไม่มีก็โทรมาหาเราก็ได้เราซื้อส่งให้ ซึ่ง
ค่ะ
กล่องนึง60 บาท FC ตามร้านขายปุ๋ยขายอะไรทั่วไปนะคะเขามีนะคะ
ค่ะ
ยาฆ่าปูก็จะเป็นรูปปูเลยนะคะ
อ่า
FC ผสมแบบนี้เลยนะคะ ให้เข้ากันเสร็จแล้วปุ๊บใส่มากก็ได้นะคะป้าเขียวใส่เยอะๆก็ได้นะ
อืม
ใส่เยอะๆก็ได้ค่ะโรยไปเลยค่ะไม่เป็นไร หรือบางท่านก็จะเอายาฆ่าปูผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นทางใบได้เลย
อ่าอ่า
อันนี้ก็ได้อีกส่วนหนึ่งก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กันแมลงบางอันก็จะมี อะไรนะเขาเรียกอะไรนะป้าเขียว แมลงเพี้ยเนาะมันจะขึ้นมาตาม
เพลี้ยไฟลายแดงค่ะมันจะดูดน้ำเลี้ยงต้นแล้วมันจะทำให้ต้นไม่โต
ใช่มันจะอยู่ตามโคนกกสังเกตง่ายๆนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
มันจะย่อยลง เรามองไม่เห็นตัวมันนะคะ
มันจะเป็นตัวขาวๆเล็กๆค่ะป้าเขียวเนาะ
เออเพลี้ยไฟ
พออันนี้ผสมเสร็จแล้วนะคะ FC ทำอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้คือดินเขาจะแห้งใบมะขามจะแห้งใช่ไหมคะ FC เราก็เอาน้ำมาลดสักหน่อยหนึ่งเสร็จแล้วเราก็เตรียมต้นไม้ที่เรามาเตรียมไว้ก็ลงกระถางปลูกได้เลยนะคะท่านผู้ชมลงกระถางปลูกถ้าต้นไม้ของเราเล็กไปเราใส่กระถางปลูกปุ๊บเราก็เอาถุงมาอบ แบบที่ป้าแมวบอก
ค่ะ
เอากระถาง เนี่ยเราก็ใส่แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้ก็มีต้นไม้แล้วเนาะอันนี้สมมติว่าเป็นต้นไม้นะคะ FC ต้นไม้ของเราต้นขนาดนี้ท่านผู้ชมก็สามารถใส่ถุงอบได้อีกนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ใส่ถุงอบไปให้เขาใบใหญ่ขึ้นมันจะสวย
อืม
แต่โตประมาณขนาดนี้เลยไม้บรรทัดไปแล้วก็คือให้ออกนอกตู้แล้วก็เลี้ยงได้ทำธรรมชาติ
สำหรับไซส์เล็กๆสำหรับไซส์เล็ก
นี่นะคะท่านผู้ชมก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะอ้าวตอนนี้ป้าแมวก็หยิบอันเนี้ย ท่านผู้ชมเห็นไหมคะใบเขาจะไหม้เห็นไหมคะใบเขาเรียกว่าเป็นใบจะเป็นสนิมบ้างใบไหม้แบบนี้นะ FC บางคนก็โอ้ป้าแมวผมตื่นมาเห็นต้นไม้ผมใบไหม้แบบนี้แล้วไม่มีความสุขเลย ทำยังไงดีอ่ะเดี๋ยวป้าแมว มีกล่องยาให้แต่ป้าแมวไม่ได้เอามานะคะ FC ก็โทรมาหาป้าแมวนะคะเดี๋ยวป้าแมวส่งให้ในไลน์นะคะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมไม่มีไลน์ก็โทรมาหาป้าแมวเดี๋ยวป้าแมวจดตัวยาตัวกล่องให้นะคะป้าแมวจำไม่ได้นะคะท่านผู้ชมซึ่งก็อยู่บ้านป้าแมวก็เลยมาวันนี้ก็เลยมาบ้านป้าเขียวก็เลยมาบอก FC นะคะนี่ก็คือเป็นยาพ่นกันสนิมแล้วทำให้ใบสวยนะคะที่ป้าแมวจะบอกให้นะคะ นี่นะคะใบสนิมแบบนี้เขาจะหายไปจะคือฉีดพ่นครั้งละ อาทิตย์ละครั้งนะคะ FC อาทิตย์ละครั้งนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าแมวพาไปชม บอนสีนะคะเดี๋ยวจะไล่ไปเรื่อยๆก่อนแต่วันนี้เราต้องมาพูดถึงความสวยงามก่อนเนาะป้าเขียวเนาะเนี่ยบางครั้งท่านบอกว่าป้าแมว ทำไมบอนฉันไม่โตเลยอ่ะ ป้าเขียวไปหยิบต้นนั้นให้หน่อยนะกระถางนั้นเอานั้นอ่ะดินของเราแข็งๆใช่ใช่พี่นั่นแหละ ท่านผู้ชมซื้อไปกับป้าเขียวกับป้าแมวหรือ F หรือพี่ๆท่านอื่นอ่ะคือท่านผู้ชมเอาไปจากป้าแมวสวยใช่ไหมคะไปเลี้ยงแล้วใบมันเหลือประมาณขนาดนี้ถูกไหมคือเลี้ยงไปต้นน้อยอันนี้ดินท่านผู้ชมดูสังเกตดูสิคะ ท่านผู้ชมดินอ่ะอันนี้บางท่านอ่ะเขาจะมีแต่ใบช้ำฉาใบล้วนๆ อันนี้ถ้าเราไม่ได้มีน้ำแช่ในเนี้ย
อืมมันจะแห้ง
คือใบช้ำฉามันจะรัดเลยป้าเขียวมันจะแห้งไปเลย
ใช่
แล้วทำให้ต้นไม้ของเราไม่สวยนะคะท่านผู้ชมถ้าเป็นต้นขนาดนี้ให้ FC เอาอบไว้ก่อนนะคะเอาอบใส่ถุงมัดแบบที่ป้าแมวบอกเลยนะคะหรือ
สำหรับไซส์เล็ก
นี่นะคะสำหรับไซส์เล็กนะคะเดี๋ยวเขาก็จะโตสวยขึ้นมานะคะท่านผู้ชมถ้าเจอแบบแห้งแบบนี้ให้
ไม้ไซส์ อ่า
FC เอาไปจุ่มในน้ำนะคะ เอาไอ้เนี้ยไปจุ่มในน้ำเลยค่ะจุ่มในน้ำให้น้ำเขา ดูดซึมเข้าไปให้ใบช้ำฉาเขาอะ ซึมให้เหมือนกับชุ่มไปเลยนะคะท่านผู้ชมเสร็จแล้วเราก็เอาไปอบไว้เดี๋ยวเขาจะแตกมาใหม่สวยสดงดงามเลยค่ะใบแบบเนี้ยไม่สวย FC ก็ตัดไปเลยนะคะเนี่ยก้านนี้ไม่สวยก็ตัดลงไปเลยนะตัดทิ้งไปเลยค่ะเนี่ยนี่มันก็จะเหลือ2ใบแบบนี้2ใบแบบนี้ถ้าเราอบปุ๊บเดี๋ยวเขาจะสวยสวยขึ้นมาทันทีค่ะป้าแมวรับรองนะคะ FC สวยขึ้นมาเลยนะคะนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้ที่ป้าแมวกับป้าเขียวก็ มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาบอก FC นะคะท่านผู้ชม ซึ่งว่าก็ความรู้น้อยเหมือนกันถ้า FC ท่านใดมีความรู้หลากหลายก็ คอมเมนต์มาบอกป้าแมวได้นะคะเดี๋ยวป้าแมวก็จะเอาไปบอกพี่ๆป้าน้าอาของเราอีกต่อไปนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นแบบนี้นะคะป้าแมวพามาดูนะนี่ป้าเขียวก็เตรียมจะจัดการกับต้นนี้แล้วนะคะนี่เป็นชายชนนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะมีทั้งเพี้ย ทั้งไรแดงแล้วก็มดนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะคือว่ามันก็มีบ้างนะคะคือเป็นต้นไม้ส่วนมากที่เรา เราบางครั้งเราก็เนี่ยท่านผู้ชม ก็เลี้ยงแบบโล่งๆแบบนี้นะคะ บางครั้งก็ไม่มีเวลาดูให้เขานะคะ แต่ก็รักเขาทุกต้นนะคะ รักน้องทุกต้นเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ป้าแมวก็จะมาช่วยป้าเขียวกำจัดเพลี้ยกำจัดไรแดงกันนะคะ วันนี้นะ อันไหนที่มันเป็นก็เอาออกแบบนี้ป้าเขียวจะคัดแยกออกไว้หมดเลย คือจะไม่ส่งให้ FC นะคะ คือไม่ส่งเลยนี่นะคะท่านผู้ชมจะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ป้าแมวกับป้าเขียวก็จะมาตัดใบทิ้งแล้วก็ล้างนี่นะคะท่านผู้ชมคว่ำ เดี๋ยวป้าแมวคว่ำเลยนี่นะคะท่านผู้ FC นี่นะคะ เราก็คว่ำล้างแบบนี้เลยนะคะ เอาออกเลยนะ นี่นะคะนี่ ไม่ต้องกลัวนะคะเขาไม่ตายนะคะ FC นี่นะคะ นี่เห็นไหมเขามีสร้างหัวแล้วนะคะ ที่ส่งไปให้นะ FC ก็ล้างแบบนี้เลยนะคะ นี่นะล้างน้ำแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวนะมีสายเข้ามาเดี๋ยวขอตัดสายทิ้งก่อนนะจ๊ะ FC เดี๋ยวป้าแมวตอบกลับนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมก็ล้างแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยล้างให้เขาเอี่ยมแบบนี้เลย นะคะ ล้างให้เขาเอี่ยมแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะล้างให้หมดเลยนะคะ ทั้งรากทั้งอะไรบางอันนะรากเขาก็จะเหมือนกับว่าจะเป็นดำๆอ่ะท่านผู้ชม เนี่ยเดี๋ยว อันนี้ไม่มีก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะรากเขานะเห็นไหมคะจะเป็นดำๆแบบนี้นะก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะท่านผู้ชมรากอ่ะตัดทิ้งไปเลยนะคะเดี๋ยวเขาแตกใหม่นะ นี่นะคะ เด็ดทิ้งไปเลยนี่เด็ดทิ้งแบบนี้ไปเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้ป้าแมวก็มือเดียวเนาะนี่ นี่นะคะท่านผู้ชมเห็นไหม
อันนี้ไปล้างเช็ดมือ
นี่นะคะท่านผู้ชมล้างให้สะอาดแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ไม่เป็นไรนะล้างแบบนี้ป้าเขียวเห็นรากดำๆไหม เนี่ยอย่างเงี้ย
รากไม่เดิน
ป้าเขียวตัดอย่างนี้ทิ้งเลยเนี่ยเด็ดทิ้งได้เลยนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะ เด็ดทิ้งไปเลยนะ
กรรไกรตัดอ่ะ
กรรไกรตัดก็ได้แต่ป้าแมวใช้มือเด็ดนะอันนี้มาถึงใบนี้ใบนี้มันไม่สวยแล้วท่านผู้ชมก็เอาใช้กรรไกรตัดเอามือเด็ดทิ้งไปเลยป้าเขียวนี่นะคะ วันนี้ แน่พี่บอกใจเดียวกรรไกรนี่นะคะมันก็เหลือประมาณขนาดนี้ FC ก็เอาไปปลูก ดินอันเนี้ย ดินส่วนอันนี้ที่เขาเป็นเพี้ยเป็นอะไรเราเอาไปตากแดดให้มันแห้งใหม่
ใช้ได้
ตากแดดให้แห้งนะคะท่านผู้ชมแล้วก็พอแห้งปุ๊บก็ เอาปูนขาวมาโรยยาฆ่าปูมาโรยขยำเราก็เอามาใช้ได้อีกนะคะท่านผู้ชมนี่นะป้าแมวก็ทำแบบนี้คือเอาไปตากแดดให้แห้งแล้วเขา ก็ตายแล้วนะคะเพี้ยอะไรนะคะท่านผู้ชม แต่ป้าแมวจะเป็นคนที่ว่าเอายาฆ่าปูไปโรยก่อนป้าเขียว แล้วก็ เอาปูนขาวโรยไปพร้อมเลยก็คือตากแดดทีเดียวเลย เสร็จแล้วก็ค่อยเอามาใช้ใหม่ก็คือโรย ให้เขาตายไปนั้นเลยนะนี่นะคะท่านผู้ชมก็ ไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนกระถางใหม่แล้วก็เอาแบบเนี้ยก็เอาไปเข้าอบ ใส่ถุงมัดนะคะ FC ใส่ถุงมัดแล้วเขาก็จะแตกใบขึ้นมาใหม่ค่ะป้าเขียว
ไม่ต้องกลัวตาย
ไม่ตายค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมไม้ที่ไม่สวยป้าเขียวจะเลือกไว้แบบนี้นะคะป้าเขียวก็จะวันนี้ทำการเปลี่ยนกระถางดินใหม่ทั้งหมดนะคะนี่นะเดี๋ยวป้าแมวกับป้าเขียวก็ช่วยกันเลยนะคะท่านผู้ชมก็คว่ำกระถาง ถ่ายดินออกทั้งหมดนะคะนี่ท่านผู้ FC โอ้ยป้าแมวกลุ้มใจจังเลยซื้อต้นไม้ป้าแมวมาสวยๆ มันเป็นแบบเนี้ยนี่นะคะท่านผู้ชมอย่าทิ้งนะคะ ล้างรากใหม่แบบที่ป้าแมวทำให้ดูแบบนี้นะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะเนี่ยเห็นไหมอย่างนี้มันมีเพี้ยลายแดงเดี๋ยวป้าเขียวก็ จัดการเปลี่ยนกระถาง เดี๋ยวเขาก็สวยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเป็นบอนสวยทุกต้นนะคะบอนสีเรานะค่ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปชมบอนสีป้าเขียวเลยนะคะ FC วันนี้ป้าแมวก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาบอก FC นะคะ ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกป้าแมวได้นะคะท่านที่มีความรู้เนาะป้าแมวความรู้ไม่เก่งนะคะมีเท่าที่ป้าแมวทำบอนสีกันมาเนาะป้าเขียวได้แค่นี้นะ <laughs> ค่ะมันก็สดชื่นสดใสมากเนาะ ค่ะ FC ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่
อันนี้อะไร
มกันที่เป็นชุดก่อนนะคะวันนี้ป้าเขียวมีหงสุวรรณกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ FC ที่เคารพนี่นะคะราคา50 บาทนะคะท่านผู้ชมป้าเขียวค่าส่งเท่าไหร่เนี่ย
70 บาทแบบโอนแล้วก็ปลายทาง90 บาทค่ะเหมือนเดิม
นี่นะคะ ขอเบอร์ป้าเขียวก่อนเอาขึ้นเบอร์ก่อนเนาะบางทีป้าแมวก็เขียนเบอร์ผิดเบอร์ถูก FC <laughs> นี่นะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะเป็นเบอร์ป้าเขียวโทร add ไลน์ได้เบอร์นี้นะคะท่านผู้ชม ได้ป้าเขียวมีเบอร์เดียวนะคะถ้าโทรไม่ติดก็โทรหาป้าแมวได้นะคะเดี๋ยวป้าแมวช่วยติดต่อป้าเขียวให้นะคะ FC แต่ส่วนมากจะติดละบางทีป้าเขียว
ติดสาย
ติดสายอยู่ก็รับไม่ทันก็โทรย้ำๆเอาเนาะนี่นะคะเดี๋ยวป้าแมวพาไปไล่เป็นชุดก่อนนะคะวันนี้เป็นชุด มีอะไรบ้างเนาะป้าเขียวจัดเป็นชุด สวยทุกชุดเลยท่านผู้ชมถือว่าได้คุ้มนะคะ เริ่มชุดละ300ใช่ไหมป้าเขียวชุดละ 300
300 350
อ๋อ 350 รวมส่งแท้ใช่ไหม350รวมส่งนะคะ
รวมส่ง
FC รวมส่งนะ
เฉพาะชุด
เป็นชุดนะคะพอเป็นชุด เดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มชุดนี้ก่อนเลย ถ้าท่านผู้ชมถามว่า ในชุดไหนอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวป้าแมวเขียนไว้แบบนี้นะคะชุดนี้เรียกว่าชุดนางไหมนะคะชุดนางไหมเนี่ย
มีสามชุด
เขามี รวมกันอยู่3ชุดนะคะ FC ซึ่งมีต้นไม้เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมมีต้นไม้เหมือนกันนะคะชุดที่นางไหมนะคะเดี๋ยวป้าแมวอ่านนะคะนี่นะคะ
ค่ะมีต้นอะไรมั่ง
มีนางไหมกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมก็บอกป้าเขียวนะคะว่าคือชุดนางไหม
ค่ะชุดนางไหมค่ะจะได้จำง่าย
ชุดนางไหม ชุดนางไหมป้าเขียวก็จะไปหยิบให้เลยนะคะทั้งมีอยู่แค่3ชุดนะคะ FC เราได้เลือกง่ายๆเลยนะคะชุดนางไหมนะคะ FC
จะมีไม้เหมือนกันค่ะ
มีไม้เหมือนกัน
ทุกถาด
ทุกถาดนะคะนี่นะคะป้าเขียวจัดให้แบบนี้เลยนะเดี๋ยวป้าแมวบอกนะคะมีนางไหมนะคะท่านผู้ชมมีนางไหมมีเท้าจันทชน
มีนางไหมเท้าจันทชน
มีเทพอักษราด่างกาบแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะด่างกาบนะคะแล้วก็มีหลวงปู่สิทธิ์ค่ะท่านผู้ชมหลวงปู่สิทธิ์มีบับเบิ้ลนะคะท่านผู้ชมมีบับเบิ้ล อันนี้ชื่ออะไรเนาะไหนพระเขียวชื่นไปไหนเนี่ย
ต้นนี้
ต้นนี้เป็นลูกไม้อาจารย์ปอนะคะท่านผู้ชมต้นนี้เป็นลูกไม้อาจารย์ปอแต่ มีสองถาดที่เหมือนกันคือเป็นลูกไม้อาจารย์ปอแต่ว่าถาดเนี้ยป้าเขียวใส่ลูกไม้เป็นพุ่มแบบนี้นะคะคือว่าขาดลูกไม้อาจารย์ปอไปนะคือนี่บอกก่อนนะเดี๋ยวว่าไหนป้าแมวประกาศว่าเหมือนกันล่ะนี่นะคะท่านผู้ชมมีอยู่ถาดเดียวนะคะนี่ที่เป็นลูกไม้
ไม้ฟอร์มโต ค่ะ
กระถางนี้นะคะซึ่งไม่ใช่ของอาจารย์ปอนะอันนี้นะเป็นลูกไม้พุ่มนะคะท่านผู้ชม มีตรงนั้นเหมือนกันหมดนะคะ เดี๋ยวป้าแมวอ่านนะคะ มีนางไหมมีเท้าจันทชน มีเทพอักษราด่างกาบมีหลวงปู่สิทธิ์มีบับเบิ้ลนะคะท่านผู้ชมมีลูกไม้อาจารย์ปอมี นางฟ้า อันนี้ พรเจ้าสัว
พรเจ้าสัวรุ่นด่าง
นี่นะคะลุ้นด่างนะคะท่านผู้ชม ซึ่งอยู่ในราคาที่350ส่งฟรีนะคะท่านผู้ชมเรียกว่าชุดนางไหมนะคะท่านผู้ชมเรียกว่าชุดนางไหมนะท่านผู้ชมจ๋า นี่นะคะชุดนี้ชุดนางไหมอันนี้ชุดที่หนึ่งแล้วกันนางไหมที่หนึ่ง
ชุดที่หนึ่งนางไหม
นางไหมที่หนึ่งท่านผู้ชมเรียกว่านางไหมที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวป้าแมวอ่านไปนางไหมที่สอง นาง
ค่ะ
นี้กันนะป้าเขียวเนาะเดี๋ยวได้ไม่สับสนนางไหมที่สอง
นางไหมหนึ่ง นางไหมสองนางไหม
ค่ะนางไหมสองนะคะ มีนางไหม แล้วมีหลวงปู่สิทธิ์มีเทพอักษรา
คล้ายกัน
นี่นะคะแล้วก็มี นางฟ้า มีพรเจ้าสัวมีบับเบิ้ล ชุดนี้มีไก่อัมพันธ์ แล้วก็มี ลูกไม้อาจารย์ปอ นางไหมสองนะจ๊ะ
สอง
นางไหมสองนะคะท่านผู้ชม350ส่งฟรีนะคะแล้วมานางไหมสามค่ะนางไหมสามนะคะท่านผู้ชมมีนางไหมนะคะมีนางไหมมีเท้าจันทชน มีพรเจ้าสัวนะคะ นางไหมชุดที่สามนะท่านผู้ชมบอกอย่างนี้นะเดี๋ยวป้าเขียวจะได้รู้มีพรเจ้าสัว หลวงปู่สิทธิ์นี่นะคะหลวงปู่สิทธิ์กัดสีแบบนี้นะคะแล้วมีเทพอักษราด่างกาบนะคะท่านผู้ชมมีบับเบิ้ลนะคะนี่นะ มีบับเบิ้ลแล้วก็มีลูกไม้ทรงพุ่มนะคะนี่เป็นคือนางไหมท่านผู้ชมบอกได้เลยนะคะชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามป้าเขียวจะรู้เลยนะคะ FC นี่นะคะคือ350ส่งฟรีนะจ๊ะ
ค่ะ
โอ้ถือว่าได้คุ้มอ่ะป้าเขียวจัดชุดโอ้โหสุดยอดเลยนะคุ้มมากๆเลยค่ะเดี๋ยวต่อไปป้าแมวพาไปดูอีกนะคะ FC ค่ะ
เหมือนกันหมดสอง
ต่อมาชุดนี้ป้าเขียวให้เรียกว่าชุดชมพูทวีปนะคะท่านผู้ชมชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีปนะคะ มีชมพูทวีปหนึ่งกระถางนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีอันนี้ลูกไม้ มณีจันทร์ใช่ไหม
ลูกไม้มณีจันทร์
ลูกไม้มณีจันทร์นะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้มณีจันทร์นะคะ แล้วก็มี
ละลายลง
ละลายเรืองภพ เทพอักษรานะคะเทพอักษราลุ้นด่างนะคะเท้าจันทชน แล้วก็ เท้าลำไพแดงนะคะท่านผู้ชมชื่ออยู่ในชุด ชมพูทวีปนะคะท่านผู้ชม
ชมพูทวีปนี้3ชุด
นี่นะคะชมพูทวีปนะคะ อันนี้น่าจะเป็นไก่ทองนะคะท่านผู้ชมนี่เนี่ยต้นนี้เป็นไก่ทองนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะไก่ทองนะ
ใช่ไหมเออเออมันมีสามต้นพอดี
นี่นะคะไก่ทองนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ชมพูทวีปเอาเดี๋ยวป้าแมวอ่านให้ฟังเลยชมพูทวีปชุดที่หนึ่ง เอาเริ่มใหม่พี่เขียวเอาชุดที่หนึ่งนะคะ มี
มันเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดใช่ไหมพี่อ๋อคือพี่เขียวจัดไว้3
เออเหมือนกันหมดไม้เหมือนกันหมดเลย
เซตนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ
ไม้เหมือนกันหมดมีเหมือนกันหมดทุกถาด
FC ก็บอกว่าป้าเขียวเอา
ชุดชมพูทวีป
ในชุดชมพูทวีปป้าเขียวรู้เลยนะอันนี้
มีสามชุดค่ะสามท่านค่ะ
350 บาทค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมชุดชมพูทวีปนะคะ ต่อมาชุดนี้นะคะ
ชุดสักกะ
เรียกว่าสักกะนิมิตนะคะ FC สักกะนิมิตนะคะ มีสักกะนิมิตนี่นะคะ อันนี้ไก่อะไรเนาะไก่สุกสงวนเนาะป้าเขียว น่าจะเป็นไก่สุกสงวนแหละตัวเนี้ยไก่สุกสงวนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาเทพอักษรา มีเทพอักษรา2ต้นนะคะท่านผู้ชม เทพอักษรา2ต้นนะคะ แล้วก็มีนางฟ้า มีลูกไม้มณีจันทร์ อันนี้น่าจะเป็นนพเก้านะคะท่านผู้ชม
นพเก้าแผง
นพเก้าแผงนะคะ ท่านผู้ชมก็บอกว่าชุดสักกะนิมิตนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวป้าเขียวก็เฮ้ยป้าเขียวเอาอะไรมาแถมต้นนี้สักต้นดีกว่า เอานั่นน่ะลูกไม้มณีจันทร์มาป้าเขียวสวยมาก ท่านผู้ชมค่ะลูกไม้มณีจันทร์อ่ะเขาจะโตใหญ่ไปเขาจะสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่นะนี่นะเขาจะกัดสีสวยแบบนี้เลยนะคะ แต่ตัวแม่มณีจันทร์จริงๆเขาจะสวยนะนั่นนะใส่มา
เอาใส่กระถางสองนิ้วให้เออ
ใช่ใช่ใส่กระถางมา นี่นะคะท่านผู้ชม
เพราะว่า มันมีกระถางสองนิ้ว
แถมให้แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะชุดท่านผู้ชมบอกว่าชุดสักกะนิมิตนะคะท่านผู้ชมจ๋า นี่นะคะป้าเขียวก็เก็บแถมให้ แล้วนะคะ จะได้รู้ว่าชุดไหนนะ
อืมจะได้มีเจ็ดกระถาง
350ส่งฟรีจ้ะค่ะต่อมา ด้านนี้เป็นชุดหงสุวรรณนะคะท่านผู้ชมเรียกง่ายๆว่าชุดหงสุวรรณนะคะป้าเขียวจะเอาชุดหงสุวรรณอย่างเงี้ยป้าเขียวรู้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อให้ฟังนะมีหงสุวรรณนะคะท่านผู้ชมหงสุวรรณ หงสุวรรณสวยมากนะคะ กัดสีสวยแบบนี้เลยนะคะ มีหงสุวรรณ อันนี้อะไรเนี่ยป้าเขียว
เออ
เหมือนสาวสันกำแพงเลยเนาะ
เออสาวสันนั่นแหละ
สาวสันกำแพงนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มี
เทพอักษรา
เทพอักษรานะคะท่านผู้ชม อันนี้นะ
เอ้ยจับปกแก้ว
ไม่ใช่
ไอ้ลูกไม้ลูกไม้อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันมีชื่อ มงคลปฐมนะคะ FC มงคลปฐมนะคะ
เอ อเออมงคลปฐม
ป้าเขียวเขียนชื่อมาติดกันลืม มงคลปฐมนะคะต้นนี้นะ
มงคล
แล้วก็
ปฐม
นำโชคนะคะท่านผู้ชมนำโชคนะคะ แล้วก็มีเจ้าจักรพรรดินะคะ FC เจ้าจักรพรรดินะ
เจ้าจักรพรรดิลุ้นดัง
ต้นนี้จำชื่อไม่ได้นะคะนี่ นะ ชุดที่เรียกว่าชุดหงสุวรรณนะคะท่านผู้ชม350 บาทนะคะเดี๋ยวป้าเขียวก็ พา FC มาดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะท่านผู้ชมจ๋า
เป็นชุดที่หก
ค่ะมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้ท่านผู้ชม ด้านนี้ชุด350เหมือนกันนะคะ มีสาวสันกำแพง มีไก่ อัมพันธ์นะคะท่านผู้ชมมีไก่อัมพันธ์อันนี้ เหลืองอะไรนะเหลืองสุริยฉานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะแม่ก็
มีต้น
นี่นะคะมีต้นเดียวนะป้าเขียวให้เลยนะแล้วก็มีลูกไม้มีสาววาลินนะคะท่านผู้ชมสาววาลิน อันนี้มัน
เออเหมือนต้นนั้นเลย
มันเหมือนเอเนี่ย ของที่ของพี่กินขายไปอ่ะ
เออเออ
ท่านผู้ชมค่ะถ้าชอบชุดนี้ท่านผู้ชมบอกกับป้าเขียวนะคะว่าชุดที่มีสาววาลินป้าเขียวจะรู้เลยนะคะท่านผู้ชมคือชุดนี้นะคะคือสังเกตเพราะป้าเขียวก็ยังงงเพราะว่าไม้มันคล้ายๆกันนะคะบอกว่าชุดสาววาลินนะคะต้นนี้ชื่อเทพธิดานะคะ FC ต้นนี้ชื่อว่าเทพธิดานะคะนี่นะคะ แล้วก็มี อะไรเนี่ยป้าเขียว
เทพอัปสรา
เทพอักษราเทพอักษรานะคะท่านผู้ชมเทพอักษรานะคะนี่ก็เป็นมณีจันทร์นะคะ FC นี่นะคะท่านผู้ชม ชุดนี้แต่ละชุดนี่มี3 3 6 9เกือบ10กระถางนะคะ FC
ฮัลโหลจ้า
นี่นะคะเกือบอีก10กระถางเลยนะคะนี่นะถือว่าคุ้มนะคะท่านผู้ชมป้าเขียวจัดชุดให้นะคะ FC
จ้ากำลังมาไลฟ์
ต้นนี้ก็เป็นดาราพันธุ์นะคะดาราพันธุ์นะคะ FC นี่นะคะ ท่านผู้ชมบอกเลยนะคะชุดนี้คือชุดสาววาลินนะจ๊ะ FC นี่นะคะ แล้วต่อมาด้านนี้นะคะด้านนี้เป็นมนต์สวรรค์มีมนต์สวรรค์
ได้นะเพราะ
นี่นะคะมีมนต์สวรรค์ มีทกลทะเกียรตินะคะต้นนี้เป็นทกลทะเกียรติ อันนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะคะท่านผู้ชมมี FC มีอันนี้เป็นเทพอักษรา ยอดมงกุฎนะคะท่านผู้ชมยอดมงกุฎ ต้นนี้ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อแล้วกันป้าแมวไม่รู้ทั้งไงก็ถามป้าเขียวนะคะเพราะเป็นไม้ป้าเขียวเนาะแล้วก็มีชมพูทวีปนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
ป้าแมวกำลังไล่อยู่
ชุดนี้เป็นชุด สังเกตคือง่ายๆก็เป็นมนต์สวรรค์นะคะ FC เป็นมนต์สวรรค์ท่านผู้ชมบอกเลยนะคะว่าป้าเขียวชุดที่มีมนต์สวรรค์นะคะนี่ป้าเขียวจะรู้เลยนะคะชุดนี้นะ FC นี่นะคะ
ตัวนั้นแล้วฉันก็เลย
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมมาต่อมาด้านนี้ มีชมพูทวีป นี่ค่ะชมพูทวีปต้นเนี้ย ธิดาแม่กองนะคะธิดาแม่กองนี่นะคะธิดาแม่กองแล้วต่อมา ต้นนี้ต้นอะไรไม่รู้แม่ก็ลืมชื่อเคยขายไปทิ้งแล้วนะคะเนี่ยลืมชื่อ
อะไรเพชร
อันนี้เป็นสุดปรารถนานะป้าเขียว
เออสุดปรารถนา
สุดปรารถนาอันนี้ยอดมงกุฎนะคะท่านผู้ชม
ยอดมงกุฎ
อันนี้ก็มาเทพอักษรา นี่พรเจ้าสัวลุ้นด่างนะคะ FC ก็บอกป้าเขียวนะคะจำง่ายๆคือต้นนี้นะคะธิดาแม่กองนะคะชุดในชุดธิดาแม่กองนะคะท่านผู้ชมขาเนี่ยต้นเนี้ยมันเดี๋ยวมันใบแบบเนี้ยท่านผู้ชมไปถึงก็ ตัดทิ้งไปเลยนะคะไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าหลอดใหม่เข้ามาแดงแล้วนะคะชมพูทวีปนะคะหลอดใหม่มาป้ายแล้วนะ ตัดใบนี้ทิ้งไปเลยนี่คือว่าป้าแมวไม่ให้ป้าเขียวตัดคือว่าให้เขาเป็นใบเลี้ยง ช่วยเลี้ยงน้ำให้หลอดมันแตกขึ้นมาก่อนถ้าแตกขึ้นมาสัก 2-3 ใบก็ตัดใบนี้ทิ้งไปเลยค่ะ FC นี่นะคะ ชุดนี้คือเรียกว่าชุดเทพธิดา ธิดาแม่กอง
ธิดาแม่กองมีสองชุดมีสองชุด
ป้าเขียวจำได้นะ อยู่ไหนสองชุด
ก็นี่ไงนี่ก็ธิดา
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ให้เรียกว่าชุดมนต์สวรรค์
อ๋อเหรอ
ค่ะต่อมาชุดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดนี้ให้ท่านผู้ชมจำง่ายๆนะคะเป็นมีชุดเศรษฐีสุพรรณนะคะมีเศรษฐีสุพรรณมีชมพูทวีปนะคะท่านผู้ชมมีพรเจ้าสัวนะคะพรเจ้าสัวติดด่างมาแบบนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะพรเจ้าสัวแล้วก็มีเทพอักษรานะคะแล้วมีลูกไม้มณีจันทร์นี่นะคะ อันนี้ เหมือนศิลาหุ้มทองแผงนะคะ
เออศิลาพุ่มทองเขียวน่ะ
ศิลาหุ้มทองแผงนะคะท่านผู้ชมโอ้ในกระถางนี้มีเทพอักษรา2ต้นนะคะท่านผู้ชม
เทพอัปสราก็แล้วกัน
เทพอักษรามี2ต้นนะคะ เรียกว่าชุดเศรษฐีสุพรรณนะคะ ชุดนี้นะ นี่นะคะ ชุดเศรษฐีสุพรรณนะคะท่านผู้ชมเอาจำกันง่ายๆนะคะท่านผู้ชมจ๋า ต่อมาด้านนี้นะคะ FC เดี๋ยวป้าแมวไล่ไปเลยนะคะเอาที่50 บาทก่อนนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ หงสุวรรณนะคะท่านผู้ชมหงสุวรรณนี่นะคะไซส์แบบนี้นี่คือต้นเดียวนะนี่เห็นกัดสีแบบนี้นะคะ นี่สูงประมาณนี้นะคะ ไม้บรรทัดแล้วนะคะ นี่นะเลยไม้บรรทัดแล้วนะคะ50 บาทนะคะ FC 50 บาทนะคะท่านผู้ชม50 บาทนะคะ บางกระถางก็เป็นลักษณะนี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเขากัดสีแบบนี้แต่เขาก็
อันนี้
จะต้นเล็กหน่อยนะคะ แต่เขามี2ต้นเหมือนกันนะคะนี่นะ
มีหน่อแล้วมีหน่อมีลูก
นี่นะคะมีลูกขึ้นมาแล้วนะก็เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าป้าเขียวส่งป้าเขียวทำไมส่งต้นนี้มาเล็กหน่อยในป้าแมวบอกสูงประมาณไม้บรรทัดนี้ก็เกือบไม้บรรทัดแล้วนะคะ แต่ว่าเขาสวยนะ
ฟอร์มสวย
ฟอร์มสวยนะคะคือ50 บาทเหมือนกันนะจ๊ะ FC นะคะ ทุกต้นนะคะ เขาจะกัดสีแบบนี้หมดแล้ว50 บาทเนาะ มาด้านนี้ม่วงมงคลนะคะ กระถางละ50 บาท อันนี้ก็เป็นไทยนิยมนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ไทยนิยมนะคะ50 บาทนะจ๊ะไทยนิยม50 บาทนะนี่นะคะ ไทยนิยมเนี่ยเขาจะเหมือนกับทับทิมเมืองจันทร์นะคะ แต่ไม่ใช่นะท่านผู้ชม กระถางนี้เป็นไทยนิยมนะคะ50 บาทนี่นะคะทับทิมเมืองจันทร์เห็นไหมคะคนละสีเลยนะนี่นะคะท่านผู้ชมคนละสีนะคะจะคล้ายๆกันนะ ไทยนิยม50 บาทจ้ะ ม่วงมงคล50 บาทนะคะท่านผู้ชม ต่อมาก็เป็นจอมทัพจอมทัพก็50 บาท อันนี้ลูกไม้อันเนี้ยใบเขาจะสวยมากนะคะ แต่ไม่รู้ชื่อนะ เป็นลูกไม้นะคะ50 บาทนะคะนี่ใบเขาจะเรียวแหลมเลยนะคะท่านผู้ชมเหมือนใบหอกนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะหูก็สวยๆนะ50 บาทจ้ะมีต้นเดียวนะคะ ต่อมาเป็นนางไหมสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม นางไหมกัดสีสวยๆแบบนี้เลย50 บาทนะคะ มี2กระถางนะ50 บาทจ้ะนางไหมนะคะท่านผู้ชมจ๋า อ้าวบนกระดาษด่างป้าเขียวให้50 บาท มีต้นเดียวนะ FC 50 บาทนะจ๊ะ ค่ะมาด้านนี้เป็นลูกไม้มณีจันทร์นะคะ ทั้งหมดนะ ทั้งหมดนี้เลยเป็นลูกไม้มณีจันทร์นะคะ ขายให้ราคา3กระถาง100 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม3กระถาง100 บาทนะคะ FC นี่นะคะ เป็นลูกไม้มณีจันทร์นะคะ นี่เขากัดสีไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กัดสีเต็มๆนะจะสวยมากเลยนี่นะคะนี่มณีจันทร์นะคะ ลูกไม้นะคะ3กระถาง100 บาทจ้ะ นี่นะคะสอพิญญาสอพิญญา50 บาทจ้ะโอ้โหสวยจังเลยสอพิญญาท่านผู้ชม สอพิญญา50 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะสอพิญญามันไม่ใช่ต้นเดียวนะคะนี่มีลูกออกมาบ้างแล้วนะนี่นะคะสอพิญญานะ นี่นะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ต้นเดียวนะ กระถางละ50 บาทจ้า ต่อมาเป็นไม้ราคา70 บาทค่ะ ของป้าเขียวก็มี70 บาทมี50 บาทเนาะค่ะ มาถึง70 บาทแล้วนะคะหนุมานจองถนนกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ70 บาทนะมัคควาน70 บาทค่ะนี่นะคะ มัคควาน70 บาท อันนี้นำโชคนะคะนำโชค70 บาททะกลทะเกียรตินะคะทะกลทะเกียรติ อันนี้ก็ทะกลทะเกียรตินะคะ ราคา70 บาทนะ นี่ก็เป็นทะกลทะเกียรตินะคะ70 บาทนี่กัดสีเต็มแล้วนะคะ มี2กระถางนะคะ FC ทะกลทะเกียรติ อันนี้เป็นฤาษีมงคลนะคะ70 บาทจ้ะนี่นะคะ มีกระถางเดียวนะคะ อันนี้จำชื่อไม่ได้จริงๆท่านผู้ชมจำชื่อไม่ได้เนี่ย
เออวันนั้นเองบอกอยู่นะอะไร
หนูก็บอกอยู่ป้าเขียว
เออ
จำชื่อไม่ได้เอา50 บาทเนาะ
เออค่ะ
50 บาทนะคะท่านผู้ชมเอาไป50 บาทเลยนะจำชื่อไม่ได้เนี่ย ลืมชื่อจริงๆแต่ว่าเขามีชื่อต้นเนี้ย
เออวันนั้นแกบอกให้
<laughs> หนูก็ลืม
เก็บเออ
อ่ะ50 บาทท่านผู้ชมต่อมาด้านนี้เป็นมงคลทรัพย์ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคา70 บาทจ้ะมงคลทรัพย์70 บาทนะคะท่านผู้ชม อ๋อนี่ไง หยกกำมะหยี่โอ้โหสวยมากหยกกำมะหยี่ก็70 บาทนะจ๊ะราคา70 บาท แล้วมาคุ้มทรัพย์ ใช่คุ้มทรัพย์เป็นไหนใช่สิคุ้มทรัพย์เขาจะกัดสีมากเลยคุ้มทรัพย์เขาจะเป็นไม้ด่างนะคะ คุ้มทรัพย์นะ เป็นไม้ด่าง ราคา70 บาทนะคะ คุ้มทรัพย์นะทับทิมเมืองจันทร์ก็70 บาทจ้า อันนี้วิมลสาครนะคะ70 บาทนะคะท่านผู้ชม คุณหญิงนะคะ คุณหญิงลุ้นป้ายลุ้นด่างกันนะคะ70 บาทไปหมดเลยนะป้าเขียวนะ ราคา70 บาทนะคะ ขาย70 บาทหมดเลย ต่อมาเป็นองคุลิมานนะคะ ด้านนี้นะ องคุลิมานนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ องคุลิมานไซส์แบบนี้กัดสีมาแล้วนะคะ70 บาททุกกระถางนะคะ FC โอ้โหวันนี้ป้าเขียวปล่อยไปเลยนะป้าเขียว70 บาทนะคะ ค่าส่งถ้าโอนอ่ะ ค่าส่งถ้าโอนคือ70 บาทปลายทาง90 บาทนะ คือไม่เกี่ยวกับเป็นชุดนะคะ อันนี้คือไม่เกี่ยวเป็นชุด โอ้โหอันนี้เป็นสร้อยแสงแดงนะคะ FC สร้อยแสงแดงนะคะสร้อยแสงแดง70 บาทเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะสร้อยแสงแดง70 บาทนะจ๊ะตรงนี้นะ อ๋อมาต้นนี้มีอ้อยอีกด้วยป้าแมว เจ้าจักรพรรดิท่านผู้ชม เจ้าจักรพรรดิกระถางละ50 บาทของป้าเขียวนะคะนี่นะคะ50 บาทนะคะ FC 50 บาทนะ เจ้าจักรพรรดิค่ะ ต่อมาด้านนี้ป้าเขียวเขามีชื่อนะคะนี่ ธัญมณีนะคะ กระถางละ70 บาทใช่ไหมป้าเขียวนี่นะคะ ตามป้ายนะคะ70 บาทมี2กระถางนะคะธัญมณีนะคะ ค่ะ ต่อมาเป็นพลอยชมพูนะคะพลอยชมพู70 บาท เลิศมงคลกัดสีสวยๆ70 บาทนะคะท่านผู้ชม อันนี้ชื่ออะไรเนาะเนี่ย
มิตรไมตรีปะ
ไม่ใช่มิตรไมตรีไม่รู้70 บาทนะคะท่านผู้ชมจำชื่อได้ก็บอกกันด้วยนะคะบอนมันไม่เหมือนกันเนาะนี่นะคะราคา70 บาทนะจ๊ะอันนี้ตุ๊กแกค่ะตุ๊กแก70 บาทนะจ๊ะตุ๊กแกนะ70 บาท อันนี้เป็นลูกไม้ด่างสวยมากนะคะ FC เขาจะด่างสวยทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยนะคะหายากนะลูกไม้ด่างแบบนี้นะ70 บาทนะป้าเขียวนะ ด่างสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมด่างทุกใบนะคะด่างทุกกระถางนะคะลูกไม้ด่างจำชื่อไม่ได้นะ ถือว่าท่านผู้ชมได้ซื้อ ไม้กับป้าเขียวว่าป้าแมวไปนี่คือได้ไม้มีชื่อไปทุกท่านที่จำชื่อไม่ได้นะนี่นะคะท่านผู้ชม ด่างทุกกระถางนะคะราคา70 บาทนะคะ FC ค่ะแล้วต่อมาด้านนี้ บับเบิ้ล50 บาทเหลือกระถางเดียว ชายชนเนี่ยเขาเปลี่ยนชายชนที่ไม่แผงอ่ะเขาเปลี่ยนเป็นชื่อแล้วนะสำลิดผล
สำเร็จผล
จ้ะ นี่นะคะสำลิดผลนะคะ FC สำลิดผล50 บาทนะคะในกระถางมี2ต้นนะสำลิดผลจ้ะ50 บาทนะคะนี่นะคะป้าเขียวขายให้เลยนะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะ50 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นไม้ของป้าเขียวสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมชอบไม้ของป้าเขียว ชื่ออะไรชุดไหนโทรหาป้าเขียว add ไลน์ได้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะก็เป็นไม้สวยๆ ป้าเขียวก็จัดหาไม้สวยๆมาขายให้ FC นะคะท่านผู้ชมค่ะถ้ารับไม่ทันก็โทรย้ำๆกันหน่อยเนาะท่านผู้ชมค่ะช่วย กดไลค์กดแชร์บอกต่อด้วยนะคะป้าแมวกับป้าเขียวหรือ พ่อค้าแม่ค้าที่มาขายในช่อง YouTube ป้าแมวก็จะเอาบอนสีสวยๆมาขายให้ FC ทุกท่านราคาจับต้องได้ราคาไม่แพงนะคะ50 บาท70 บาท ชุดละ350ส่งฟรีนี่ก็ถือว่าถูกนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ เป็นไม้สวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ สวยมากนะของป้าเขียววันนี้นะค่ะป้าแมวขอสวัสดี FC ทุกท่านไปก่อนนะคะเดี๋ยวป้าแมวจะรีบไปเปลี่ยนดินช่วยป้าเขียวนะคะท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านมีร่างกายแข็งแรงนะคะมีความสุขใกล้ปีใหม่แล้วนะคะขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ คิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนานะคะ สวัสดีจ้า